พี่เป้ขอปิดพัดลมได้ไหม
โจเป็นโควิดไปแล้ว เรียบร้อยอ่ะเรียบร้อยอยู่โรงพยาบาลโทรบอกผมคุณผมเป็นโควิดว่ะ เสี่ยงไหมเนี่ย อะไรนะ ผมเสี่ยงไหม ไม่เขาเป็นของเขาคนเดียว เขาคุยกับใครที่ไหน
โทษนะคะ
ครับ
อืม
สวัสดีครับพี่มดพี่บ่าง
สวัสดีครับ
ครับผม
โอ้โหวันนี้เข้ามาอยู่
ไม่ได้เข้ามาเยี่ยม
เรือน มาดูครับ
มาดูครับไม่ได้เข้ามาครับ
หรือจะกลับมาอีกครั้ง
ไม่กลับแล้วครับ
เข้ามาดูเฉยๆครับ ตอนนี้
อ๋อ
อยู่ที่ไหนเรือนจำเก่า
ใช่ครับเรือนจำเก่า
เพชรบุรี
อ่าฮะ
นี่แหละครับในส่วนกรมราชทัณฑ์
พี่วันนี้นี่คือผมเห็นนี่เบื้องหลังภาพยนตร์สี่คิงมั้ยเนี่ยพี่
ฮะ
ใช่ไหม
ไม่ใช่
ใช่ดิก้นพุ่มกับก็สี่คิงทีมงานก็สี่คิงนักแสดงก็สี่คิง ทำไมจะไม่ใช่อ่ะพี่
ทีมงานเดียวกันหมดครับ
เหรอ
ทีมงานเดียวกันแต่หนัง เรื่องนะ
<laughs> โถ
วัยหนุ่มครับวัยหนุ่ม
โถ
วัยหนุ่ม2544
วัยหนุ่ม2544
อาจจะเกี่ยวกับหนังในเรือนจำหน่อยครับอะไรเงี้ย
อ่าฮะเพราะพี่มดก็เคย เข้ามาแล้ว
ก็มีผ่านมาบ้างนิดหน่อยครับ
อ่าฮะ ครับผม
ผ่านมาหลายปีนะ
นานแล้วนะครับสมัยวัยรุ่น
ไม่ใช่ผ่านเข้ามานานจัง
พี่มดนี่ไม่ได้ผ่านแค่สน.ใช่ไหมพี่มดเคยผ่านข้าง
ทั้ง
เมตตาใช่ไหม
ศาลเด็กศาลผู้ใหญ่ไปมาหมดแล้วครับ
ครับผมพี่บ่างนี่ไม่ต้องพูดถึงเพราะพี่บ่าง เข้าไปรายการโค้กซีโร่มาแล้วด้วย อ่าฮะเราไปเปิดประวัติพี่บ่างได้เลยเต็มกราฟ ครับ แล้ววันนี้เป็นไงบ้างพี่พอเห็นบรรยากาศแล้วครับ
เดินเข้ามาขนลุกเลย
เพราะมันเป็นคุกจริง
ดีนะยังไม่ได้มี เจ้าหน้าที่แบบพวกที่
สวัสดีครับพุทธ
เป็นเจ้าหน้าที่ นี่ผู้กำกับครับ
อ๋อ ภูมิกับ นี่ พี่โอดีครับ ผมจะเรียกพี่โอตลอดเลย
สนุกมากเลยครับ
ตีเฮกเลย
เรียบร้อยเลยโดนกระทืบตั้งแต่คืนแรกเลย
<laughs> ผมจำไม่ได้เลย
ยาวเลย
พี่หลังนอนค้างไหมพี่
ค้าง
ค้างใช่ไหมพี่
มากับเมียเขา
อ๋อนั่นเลย
ผม
ไอโอปอโอปอโอปอ โอปอโอปอเรียกมีนาให้หน่อย
ไม่เป็นไรพุทธเดี๋ยวผมจองห้องไปแล้ว
อ้าว นอนเดี๋ยวจะนอนด้วยกันกับพี่บ่างที่โรงแรมแบบนี้พี่
โอ้อ้วนขึ้นเลยเนี่ย
อ้วนขึ้นเลย
อ๋อพี่เป้สวัสดีครับโอ้โห นี่โอ้โหดูพี่เป้เลย
อย่าเพิ่งจับเลยไม่ได้เลย เดี๋ยวไว้ก่อน
เนี่ย
ได้
เปิดหน้าหน่อยดิโชว์หน้าเลยโอ้ยถ่ายนู่นโอ้โห คนเดิม ผมนึกทีมงานสี่คิง
อ้วนขึ้นเยอะนะครับ
เออ
พี่บ่างว่าอ้วนขึ้นนะ
โอ้โหเฮงๆรวยๆพุทธ
ห้องหนึ่งห้องสองนะว่า
อะไร
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณดีๆหนึ่งพุทธ
อะไรนะ
อืม
พี่มาหนึ่งสองสาม
บ้านนี้
บ้านที่สาม
หนึ่ง จบไปแล้ว
แล้วก็พี่เมีย
เตียงคู่หนึ่งเตียง
ครับผม
แล้วก็พี่บ่า
เอ่อ
เฮียห้องหนึ่งสี่คน
สี่คนหนึ่งห้องครับ
ได้นะพุทธ
เออ
นี่กางเกงมาได้นะ
ได้นะ
ถอดเสื้อตัวเดียวถอดเสื้อตัวเดียวเดิน
เดินเหมือนอยู่มานานแล้วลุงแก่ๆอยู่มานานอ่ะ
มีหายด้วย
โต้งห้องหนึ่งของโต้ง
ห้องเดียวครับ
มีสี่คนห้องหนึ่งแล้วคนเดียวห้องหนึ่งของเขา
ขอบคุณครับขอให้ร่ำให้รวยครับ
ต้องเอามารวมกับเราก็ได้
ขอร่ำรวยพุทธเฮงๆรวย
คิดถึงภูบ้างไหม
แล้วมันก็ไปนอนกับ
เดินเล่นได้
ๆได้ครับเดี๋ยวจะพาพี่มดพี่บ่างเดินหน่อยพี่มดพี่บ่างเดินเล่นหน่อยได้ไหมครับ ในฐานะที่ ครับ
มีข้างหลังก็มีส่วนข้างหลังก็มีอยู่พี่
อ่าฮะครับ
ครับตรงนี้จะเป็นกองงานครับพี่แล้วก็เรือนพบใหญ่อยู่ข้างหลังครับ
อืม ครับไป เมื่อวานพี่ใหญ่เขาบอกว่าเขาออกไปฉากแล้วครับ อาบน้ำ พี่มดเทสอาบน้ำก่อนได้ไหม ลองโชว์อาบน้ำสักนิดหนึ่งพี่
ได้ ต้องมีคนเป่านกหวีดเปล่า
พี่ใหญ่อยู่ข้างบน
เป่านกหวีดใช่ไหม พี่ใหญ่เล่นอะไร
ทำใหม่ใช่ไหมฉาบใหม่ อันนี้ฉาบใหม่ใช่ไหมครับ
พี่มดอัดโชว์นด เป่า
ปีด
พี่บางเป่าให้หน่อยเลย
ไม่มีนกหวีด
อาบจริงเลยพี่มด
ไม่มีเสื้อผ้ามาเปลี่ยน
ไม่เป็นไรพี่มด
โอ้เก็บสบู่ด้วย
สบู่หล่น
นี่เรื่องจริงนะแม่งชนสบู่หล่นแล้วแม่งพอก้มลงเก็บแม่งกลับกดอยู่
สบู่หล่นไม่มีใครกล้าเก็บ
จริงดิ้นไม่มีสิทธิ์ดิ้นเลย
เอาตีนเขี่ยก่อน
อย่างเงี้ยพอก้มลง
เนี่ยกุ้งบอกขี้กุ้ง ขี้เนี่ย
ไหน
นั่งคุยกันได้เลย
นี่เหรอ
เนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยพี่
ไปเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเดินไปรอบแล้วเดี๋ยวไปอีกรอบเนี่ยครับเข้าไปข้างในครับ
อ้าวตอนแรกแล้วเห็นบอกว่าให้อยู่ในห้องนอนเลย
นี่ไง ให้พี่มดลองขี้แล้ว
พี่มด ต้องพี่มดแล้ว
นั่งยองได้ที่ไหนอ่ะ
โอ้ได้พี่มด
แม่งนั่งคุยกันอ่ะขี้ไปคุยกันไป
อันย่าไปไหนอันย่ามาดูดิ
เนี่ยแล้วบางคนก็ต่อคิวอย่างเงี้ยยิ่งคุ้มบัตรอะพี่ยิ่งต่อคิวยืนอย่างเงี้ย
แล้วนี่คืออะไรที่ตักน้ำราดเหรอ
นี่ยังดีนะเนี่ยเขาทำปิดให้เมื่อก่อนมันจะเปิดช่องเป็นช่อง
มันสูง
อันนี้คือก้าวข้ามเข้าไปเลยอย่างนี้เหรอ
เปิดเดินนะ นี่ให้ข้าวข้าม
หมายพี่มดทดลอง
พี่มดจังนิดนึงโหพี่มดได้อยู่แล้ว
สักนิด โอ้
โอ้โห
ธรรมดาธรรมดาไม่มีบังนะอย่างเงี้ย
เออมันสูงไงเนี่ยอะ
ถ้านั่ง
บางคนก็นั่งหันไปคุยกัน
อ่า
เฮ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวเก่งขาด
เดี๋ยวเก่งค่ะ
เฮ้ยยืมขันหน่อยสิ
นี่
เฮียบล็อกกูไม่มีขัน
โอ้โห สมจริง
แล้วเป็นไงแล้วเวลาเจอกระเทยล้างเสีย
ลัง พี่เขาบอกว่าไม่ให้เดินไปตรงข้างหลังนะ มันเป็นไอ้นี่ แดนประหารเก่า
อืม ใช่ฮะใช่
ข้างหลังอะเดินตรงไปจะไปแดนประหารเก่า
เนี่ยเหรอ
อย่าไปเขาบอกว่าเฮียน
อืม
เยี่ยม
เรือนจำไม่มีปัญหาเนี่ย
ตอนสมัยเรา เป็นแดนประหารจริง
รอเถอะเขาก็ประหาร ก่อนที่ว่า อุ้ยมีสบู่ด้วย
อาจจะโกงเก็บ
อ๋อ มีของที่ไหนที่เสื้อขาว บ้านพี่ต๊อกเนาะ เพราะพี่มีบ้านพี่
ครับ
อย่างสี่คน
ของโต้ง
โต้งคนเดียวครับ
แล้วก็
โต้งคนเดียว
โต้งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ห้ามทำเป็นคนไม่ดีอย่างเงี้ย ถ้าเราทำไม่ดีเราก็จะเจอ
พี่ พาเดินเล่นอีกหน่อยได้ครับผมขอเดินถ่ายคอนเทนต์หน่อยตรงนู้นนะครับ
ไปเลยครับ
ครับจะรอพี่ ไหวไหมเนี่ย
ได้เยอะ
นี่
นี่คือถังสีเหรอคะ แต่ว่าข้างในมันจะมีอะไร อ๋อทำให้มันดูเหมือนหนัก
โอ้โห
อีกลูกไหมพี่
โคตรฟิตเลย มันเบา
โอ้ยขึ้นลุกไม่ขึ้น
ครับพี่มดเลยแค่ตรงนี้
ถามแบงค์เต็มตัว
เปล่าขอถ่ายเล่นนิด
เปลี่ยนที่ ย้ายบ้านแล้วไง
ถ่ายเล่น
เอาเก็บออกแล้วใช่ไหม
จะพ้นโทษไงใส่ชุดเตรียมรอญาติมารับ
ต้องเปลี่ยนป่ะ
ไม่เห็น
จากต้องแถวอีกคนนึงอะ
จะพ้นโทษแล้วไงใส่ชุดขายาว
อ๋อเกมออกแล้ว
รอญาติมารับอย่างเดียว
อ่ะ
พาแบบพาทัวร์เข้าไปในห้องหน่อยพี่
ไปจะเข้าเหรอ
แม่จะพี่มดพี่บ่างกับพี่มดก็จะเข้าครับ
ไม่เข้าเลย
แค่ถ่ายผ่านก็พอแล้วว่า
พอแล้วใช่
นี่คือเรือนนอน
แต่ตอนเสาร์อาทิตย์เขาจะเล่นตะกร้อตรงนี้เขาจะมีเรื่องมีราว เนี่ยตรงนี้แหละ แล้วตีกันตรงนี้แหละ
เรือนนอนนี่ก็เป็นแรกรับอยู่ก่อนใช่
แรกรับ ห้องแรก
อ๋อนี่แล้วเข้าแดน
อย่าเข้านี้ดีกว่า
เข้านี่เหรอ
นี่เขาถ่าย
เขาถ่ายห้องนู้นนี่ที่ทำสี
ถ่ายห้องนู้น นี่ตะกอนจะไม่มีนะตะกอนไม่มี
จะมืดแล้ว
นอนโต้ไว้เลย
เนี่ยตะกอนไม่มี
ไม่เข้า
เนี่ยตะกอนไม่มี
เอาโทรศัพท์มาหาตัว
เขาถือเคสเขาเฮ้ยผมถือเคสนะคน ตะกอนถือเคสคนอื่นเรานะ
แล้วพี่มดก็พี่มดก็ถือแล้ว
บล็อกโคตรสูงเลย
นี่ถ้าเป็นดีถ้าเป็นคุกล้างแล้วถ้าเป็นคุกล้างนี่ไม่เข้าเลย
ไม่ได้ ไม่เข้าเลยแต่นี่คุกล้างมัน
ถ้าชวนเข้าไปถ่ายในคุกจริงนี่ไม่ไปนะนี่เรื่องจริง
เดินอีกนิดนึงก็ได้พี่ พาพี่บ่างพี่มดก่อน
แดนสองครับมันจริงๆแล้วมันมีแดนเดียวนี่แหละ ไอ้นู้นคือเป็นแดนพยาบาล แดนนู้นเป็นแดนผ่า คือเวลาใครเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่แดนนู้น แล้วก็สมัยที่ผมอยู่นั่นพวกขาใหญ่คืออยู่ตรงนู้น คือจะไม่ออก
เรือนนอน
มาวุ่นวายแล้วก็มันจะมี
แรกรับ
บล็อกอยู่ข้างหลังทางน้ำข้างหลัง
แรกรับพออยู่ไปเรื่อยๆนานๆจนชินแล้วก็นู่นครับจำแนกแดน
หมายความว่าทำอาหารอยู่ในนั้น ไอ้พวกที่ทำอาหารอะไรเราก็เอาบุหรี่ไปให้มันเดี๋ยวเราก็ได้กินของดีๆไอ้พวกไม่ดีก็มานั่งกินนี่
ขึ้นพบนี่ไม่ได้ขึ้นไปง่าย
ไม่ได้
ขึ้นไปอยู่แดนพบ
แล้วก็เบิกยาแก้ไอ
ไม่
ได้ง่าย
พยาบาลคือเป็นแดนพยาบาลเลย
ไม่ได้
สมมติพี่บ่างถือเคสเนี้ยพวกนักแสดงเขาถืออย่างนี้ไหม
เขาก็
แล้วก็ต้องทำพิธีอะไรบ้างไหม
ทำนี่ก็วันบวงสรวงสามวันนะ
อ๋อ
หมาหมดนะวันบวงสรวงฮะ วันนั้นลังก็มาแต่ลังมาไม่ทันบวงสรวง
มาไม่ทัน พี่มดเข้ากับผมเลยผมเข้าไปแล้ว
เดินดูก็พอแล้ว ถามอีกอย่าง พวกนี้มันคือเรือนนอนหนึ่งนี่คือ
เรือนนอน
แลกรับด้วยในตัว
แลกรับด้วยแลกรับเฉพาะห้องนู้นห้องเดียวห้องแรก
อ๋อ
เป็นท้องเรือไหม
ไม่ต้องเรือหมายความว่า
เตียงสองชั้น
ของเป็นเตียง
ไม่แตะกอนเป็นโล่งๆเลย
อ๋อเมื่อก่อนเป็นปู
แต่ถ้าเป็นลาดยาวกับพิเศษกรุงเทพจะเป็นท้องเรือ
อันนี้เป็นเตียงไม้ให้แค่นี้
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันไอ้นี่นอนกับพื้นเลยแล้วก็เอาผ้าปูเอา ถ้าขาใหญ่นะก็หนาน้อย
ขาใหญ่หน่อยก็เย็บเป็นที่นอนยกดอก
เป็นที่นอนเลยเป็นที่นอนเลยเป็นที่นอนเลย
อืม
ซอยที่นี่กับกรุงเทพไม่เหมือนกัน
ใช่โทรศัพท์บ้าอะไรที่ใครเขาให้เราเข้าเขาก็ไม่ให้เราเข้า
ได้
ต้องมีตังค์สมัยก่อนใช่ไหมคะสมัยนี้ก็ไม่ได้
สมัยก่อน ทุกเพชรไม่ได้ทุกเพชรนี่ได้เนี่ยคือบุหรี่ ใช้บุหรี่แทนเงิน บุหรี่แต่บุหรี่เขาจะให้เบิกร้านค้าอยู่นี่เขาจะให้เบิกได้วันละซอง แต่ผมนี่ให้นายโยนที50 แถว ป้อมเห็นไหมป้อมอย่างนั้นอ่ะพอนายขึ้นป้อมเงี้ยเราก็เดินไปคุยกับเขาบอกนายตรงนี้โยนบุหรี่ให้หน่อย50
50แถวนี้ลังหนึ่งใช่ไหม
ลั
ลังหนึ่ง
งใหญ่
เตียงสองชั้นเหรอ
เพราะแต่ก่อนจำได้ 50แถวลังเวลาสั่ง
ซอง ละ 30 บาท
มานอนอัดกันไม่นอนแบบว่ากิ้งได้ไม่นอนกิ้งไม่ได้แบบนั่น
แต่ถ้าเข้ามาแล้วซองละ 100 ซองละ100 ปล่อยกู้ก็ 200ถ้าปล่อยกู้นะ
อืม
เตียงสองชั้นแต่มันเป็นยาวๆก็นอนเรียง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 
จากซอง30 บาทอะลังก็คิดเอา ถ้าขายปกติขาย100ถ้าปล่อยกู้200
แต่ โหดกว่าข้างนอกนะ
เยอะ
ก็
เก็บดอกอีก
ร้อยละ 200
ต่อละอาทิตย์
100 200ถูกต้องถูกต้อง
ต่อละอาทิตย์
ถูกต้อง
พี่บ่างเขาก็ทำมาอย่างนี้
ต้องทำ
พี่บ่างน่าจะ
ขายของมาก่อน
ผ่านมาหมด พี่บ่างผ่านมาหมดแล้วครับ
ต้องทำ สมัยก่อนคุกเพชรเงินสดใช้ไม่ได้
เก็บดอก
เงินสดไม่ได้ใช้บุหรี่ กับบุ๊ก
แต่กำแพงเห็นแค่นี้ก็เฟี้ยงกันง่ายอะพี่
เป็นบุ๊กเหรอ เพียงได้แต่ส่วนมากจะให้นายอยู่
อ๋อ
ส่วนมากนะ
คนอื่นไปโยนซีซัวเลี้ยว
ไม่ได้ไม่ได้ส่วนมากส่วนมาก
พูดถึงมันโยนง่ายนะกำแพงมันไม่สูงมากนะ
มันไม่สูงแต่ว่าอย่างที่บางพูดถูกอะ โยนมันกำหนักไม่ถูกหรอก เพราะว่า3:30ก็ขึ้นขังหมดแล้วโยนแล้วใครจะมาเก็บให้ทนายเขาไม่นั่นน่ะ ไม่ได้มันก็ยากอะ
แต่นายพี่น่ารุ่นนี้น่าจะปลดเกษียณหมดแล้วมาพี่
โอ้ย
หมดแล้วตายหาหมดแล้ว
น่าจะตายแล้ว
ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวนี้นายก็ไม่กล้ารับตรงๆหรอก
ยุคนั้นน่ะ
เราไม่ทันรุ่นโทรศัพท์ถ้าเราทำโทรศัพท์เรารวยเลย นะ
โทรศัพท์
บางถ้าพวกเรารุ่นพวกเราทันโทรศัพท์นี่รวยใจฮาเลยนะรู้ไหมนะเครื่อง
ใช่ครับ
5,000 เครื่อง500เนี่ยหลุดเข้ามาเนี่ยถ้าเล่นเน็ตได้เนี่ยเครื่องเป็นแสน
อืม
เครื่องเป็นแสนนะลัง ไอ้ที่เล่นเน็ตได้เล่นอะไรได้เนี่ยมันหลุดเข้ามาได้เนี่ยเขาใช้กันเนี่ย4-5 แสนนะเครื่องนึงอะ
อืม
รวยใจฮาเลยแหละ
ขนาดตอนนั้นตอนยัง
เอ
ไม่มีเน็ตอะ
อ
50,000โทรศัพท์ธรรมดา
จริง นี่ยุคเรามันไม่ได้ไงเราไม่มีตรงนั้นน่ะแค่บุหรี่ก็แอคแล้ว
ยุคนี้ ไม่ได้นะ
โอ้ไม่ได้
อย่างนี้ถ้ากลับไปทันไหมครับ
กลับไปไหมนะโต้งไปไม่ล่ะเดี๋ยวพาไปต่อคดี
ไม่เอา
แต่ว่ามาอยู่เรือนนู้นนะ
โอ้โห
ไม่ใช่เรือนจำนี้นะ
ตายเลยอะร้องไห้ตายเลย
ตายโต้งลองคิดดูแล้วคนไม่มีญาติอยู่กันยังไงโต้งคนที่ไม่มีญาติเยี่ยมนะ
ครับ
ต้องขยันรับจ้างซักผ้า
นี่ จริง
รับจ้างล้างจาน
ตายนะโต้ง
โอ้โหไม่วันนั้นผมถามพี่เขาแล้วผมบอกผมรับไม่ได้
นะต้องเดี๋ยวกูส่งเข้ามา
ไม่เอาไม่ต้องส่งผมเข้าประกวดเลยผมไม่รับเลย จริงวันนั้นผมถามเขาแล้วว่า
บางคนแม่งไม่มีถึงขนาดพอขึ้นอันนี้ปุ๊บไปนวดเขาเพื่อ
จริง จริง
อยากได้ตังค่าข้าวซื้อหนมซื้ออะไรเงี้ย
ครับแล้วเขาบอกเลยว่าบางทีนอนให้ผมนอนข้างบล็อกแล้วบางทีคนเข้าแล้วเสร็จผมบอกไอ้พวกนั้นขายยาคำสนใจอยู่แล้วสะบัดน้ำใส่ได้เลยไอ้ฮือฮักฮักก็โดนทุบอีกเขาบอกกันนะ
ถูก ถูกถูก ถูกก็มันเป็นเรื่องจริงไง
ผมก็เลยกลัวพอฟังแล้วนะเรารู้สึกว่าเรากลัว
บางทีเจอเขาแกล้งเขาเดินลงมาเขาเหยียบเลย
<laughs> และไอ้นี่กลดังด้วย
โอ้จบจบจบ
จบเลย
จบจบจบเปิดพวกเยี่ยวกอกปากอีก นี่เรื่องจริง
ตกโดนเยี่ยวแน่กลดังที่ปายเลย
ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมีญาติ ญาติเป็นขาใหญ่ไง ญาติมึงต้องถึงญาติมึงไม่ถึงก็จบ
แล้วพออีกอย่างทำไมรู้ว่าพอเวลามีความผิดนะ นายอันดับแรกถ้าพอถึง
นอนให้
ญาติถึงนะแม่งไม่กล้าตี
ไม่ยุ่งหรอก
มันเป็นเตียงนอน
ญาติไปก่อนญาติไปถึงเขาก่อนแล้ว
ยังไงก็โดน ยังไงก็โดน พี่มดดูบุหรี่พี่มดไม่ดูบุหรี่
ขั้นแรกเลยเข้ามาต้องมีพวก
พี่มดไม่ได้ดูบุหรี่นะ
ญาติต้องถึงเงินต้องมี
นี่โดนจับเหล็ก โดนจับเหล็กเสร็จนั่งกันอยู่5 คน
จับเด็กพี่ เหมือนเตรียมอาวุธเนี่ยครับ
จะมีเรื่องกันอ่ะ
จริงต้องต่อคดีนะ
เสร็จไม่ให้เพื่อนผมเซ็นแล้วไอ้บอลเซ็นไอ้ชัยเซ็น ไอ้แหลมเซ็นแล้วก็ ไอ้สงเซ็น พอถึงผม มึงเซ็น ผมไม่เซ็น บอกทำไมไอ้สัตว์มึงหัวหมอมผมไม่เซ็นเดี๋ยววันจันทร์พ่อมามีอะไรคุยกับพ่อเลยพ่อผมไม่เซ็นเดี๋ยวผมเซ็นเลย แม่งลุกขึ้นมาโมโหเสน่ห์มาลีชื่อเสน่ห์แม่งฉีกปุ๊บ มึงอย่าพลาดนะไม่พลาดอยู่แล้ว
ก็เขาทำอะไรไม่ได้
ถ้า
เซ็นยอมรับ
เราเซ็นไปคนเดียวเรียบร้อยหมดเลยต๊อกอภัยจะมาแล้วแม่งตัดชั้นงดกันเรียบยาบเรียบร้อยเลยนะวันนั้นน่ะ
จบ
ไอ้ทำไปมาไอ้สี่คนนั้นรอดเพราะเราคนเดียวนะ
ลุกไม่กล้า
เปอร์เซ็นต์คือสารภาพ
ไม่
จบ
จะแข่งเขาต้องยาถึงด้วย
จบ
ถ้ายาไม่ถึงเหรอไอ้สัตว์แม่งหวนก่อนแล้ว
ปวด
ไปไหนครับ
อ๋อ พาเมียทัวร์ว่าพี่เคยติดอยู่ตรงนี้ แล้วนัดแสดงดีนะนัดเนี่ยได้ feel เลยมันซื้อไม่นั่งดูว่าพุทธหลังกล้องโอ้โหใช่เลย มัน
นัดร่วมถึงจริงเลยอะเนาะ
จะกูจะกล้าหรือกูจะกลัวดีวะมันออกที่ตามเลยนะ
อืม
จะได้คือมันเรื่องจริงเป็นงั้น
โอ้ยตามันออกแต่ตอนภาคแรกแล้วที่
เอ
อืม
สีคิงไงเห็นนะ
อมันออกเลยมันออกเลย
ครับ
ที่ ระหว่างมดกับบิลลี่อะ
อืม
ที่ไปนั่น เฮียกูลำบากใจไอ้นั่นก็เพื่อนนี่ก็โรงเรียน
อืม แต่ที่บอกว่าพุทธพอโกนหูแล้วผมตอนแรกผมเข้ามาเขา
แต่จริงๆถ้าภาคแรกผมเป็นนัดนะผมตีพี่มดนะผมไม่ตีบิลลี่นะ
ทาผิว <laughs>
นี่ก็สายเรื่องเขาว่า
ไหน
ไอ้ใส่หมวกอะ
<laughs>
ใส่เรื่องตัวจริงด้วย ชิบหาย
แล้วทุกวันนี้ยังคุยกับบิลลี่ไหมครับ
ฮะ คุยครับ
อ้าวคุยทำไมไปฟันเขาอ่ะ
ในหนังครับในหนัง
ก็มันแทง JR พี่
ใช่ครับ
มันแทง JR ในงานคอนเสิร์ตนะครับ
JR นี่คือ
ไม่รู้เลยใคร
JR นี่คือพิตตี้ใช่ไหม
ใช่
คล้าย
ไม่เอาครับผมไม่เอาเลย
ไม่เพื่อลูกพี่ไม่เอาเลยเพื่อพี่
เฮ้ยพี่ใหญ่เขาอยู่มึงต้องบอกมึงบอกพี่ใหญ่เกลี้ยงเดียวเลยมึงจะกลายเป็นเจ้าพ่อสายเหลือง
เข้าไปข้างในแล้วเราใหญ่สุดในนั้นเราไม่ต้องกลัวใครกันได้เลยแต่ถ้าเข้าไปแรกเริ่มใหม่ก็โดนทุบ
อันนี้ทีมงานที่บอกว่าพี่ตัวลาย50 คนวันนี้
ใช่ดูไหมล่ะ
ครับได้แล้วคำคมอะไรนะครับ
ผมรู้ว่าพี่เดินแรงอะแต่ถ้าวันไหนเราเดินมาเจอกันนะก็ช่วยเดินให้มันเบาๆเลยนะ มาเดินแรงในที่ของเขาอะเดี๋ยวขี้เขาเมามันจะเข้าตาเอานะ ไม่ได้เป็นเฮียอะไรหรอกแต่เป็นห่วง
นี่
รู้เรื่อง
รู้เรื่อง
ครับพี่แล้ว
แล้วแต่ปุ๊ ชอบไม่ชอบแล้วแต่ปุ๊
รู้เรื่องไหมละเอียด
งา
เพื่อนจะใส่เกงแบบมดเออเนี่ย
เอ้า
พี่น้องก็เอาแก้วเข้าไปนะ
เอ้า
แต่นี่แก้วอยู่
พี่เป้ก่อน
สวัสดีครับเฮ้ยนี่ลูกพี่ครับพี่สวัสดีครับโตเป็นหนุ่มแล้ว เฮ้ย ยอด
เอานะครับ1 2ขอภาพครับ1 2โอเคครับ
พี่เป้ มากครับมาดูกันได้ไหม
อ๋อได้
เป็นออกมาเป็นยังไงบ้าง
มันเป็นยังไง
เดี๋ยว
ได้นะ เก็บไว้เลยเนี่ย
ยืนห่างพี่เป้เลย
ดีเหรอ ไม่ได้มองไง
ยืนห่างเลย
ที่ตรงกลางเลยค่ะ
อันนี้เล่นตอนเด็ก จริงเหรอ
ขอบคุณค่ามาก
อ๋อเล่นเปิดตอนประถม
อะไรสวยจะตายไม่สวยตรงไหน